ของบางอย่างให้คุณปกป้องรักษา บางอย่างให้อำนาจสร้างบารมี บางอย่างให้พลังอยู่ยงคงกระพัน ทุกสิ่งล้วนอยู่ที่ความเชื่อ แล้วคุณ เชื่อไหมล่ะ เชื่อหรืองมงาย ครอบครองหรือครอบงำ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษ ได้รับการขนานนามว่า พระอริยสงฆ์5แผ่นดิน ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2437 มรณภาพวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2546 สิริอายุ 109 ปี พรรษา 86 ผู้ตั้งสัจจะตั้งแต่เริ่มบวชเรียนว่า จะไม่สร้างและร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลใดๆ จนกว่าอายุจะเกิน 100 ปี โดยท่านให้เหตุผลว่า เพื่อให้หมดกิเลสตัณหา และให้มีญาณสมาบัติที่แก่กล้า วัตถุมงคลของท่านจึงออกตอนอายุเกิน 100 ปีแล้วทั้งสิ้น ท่านกล่าวไว้ว่า วัตถุมงคลของฉัน หากแม้นตายไปอีก 10 ปี จะมีค่ามากกว่าเพชรนิลจินดา และจะหายากยิ่ง หลวงปู่หมุน เป็นพระเถราจารย์ ผู้สูงส่งด้วยอภิญญาสมาบัติ ผู้ถือสัจจะเท่าชีวิต มีพลังจิตตานุภาพสูง ทั้งบุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ จนเป็นที่ยกย่องสรรเสริญของพระคณาจารย์ต่างๆ ที่ได้สัมผัสกับท่าน วัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสกจึงเปี่ยมไปด้วยพุทธานุภาพอย่างแท้จริง วัตถุมงคลที่ท่านสร้างจึงไม่เป็นสองรองจากสำนักใด เช่น ตะกรุดเชือกเขียวที่ท่านถักเองจารเอง กว่าจะได้แต่ละดอกต้องอัดตามฤกษ์พานาทีที่เหมาะสม แม้แต่พระเครื่องชุดเหล็กน้ำพี ซึ่งว่ากันว่าเป็นแร่กายสิทธิ์ที่มีคุณในตัว ทุกวันนี้หาผู้ที่เพ่งกสิณครบทั้งสี่ธาตุได้ยาก อันได้แก่ ปฐวีกสิณ เพ่งกสิณดิน อาโปกสิณ เพ่งกสิณน้ำ เตโชกสิณ เพ่งกสิณไฟ วายโยกสิณ เพ่งกสิณลม แต่ท่านสามารถเพ่งกสิณทั้งสี่นี้ได้ ทำให้เหล็กน้ำพีซึ่งมีจุดหลอมเหลวสูงถึง 1,200 องศาเซลเซียส ละลายจนเทลงบนแม่พิมพ์ออกมาเป็นรูปพระเครื่องได้อย่างง่ายดาย ซึ่งเป็นการเรียกเอาพลังงานในจักรวาลมาบรรจุใส่เบ้าหลอม ณ พิธีกลางแจ้ง วัดป่าหนองหล่ม จังหวัดสระแก้ว เมื่อปีพุทธศักราช 2543 ให้เป็นที่ประจักษ์มาแล้ว ผู้ที่นำไปสักการะบูชาต่างมีประสบการณ์ปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติ เปรียบดุจเหมือนมีแก้วสารพัดนึก ช่วยหนุนดวงชะตาชีวิตให้ดำเนินไปในทางที่ดีขึ้น รวมทั้งทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ผู้สักการะบูชาส่วนใหญ่มักจะประสบโชคลาภ มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสาย เคราะห์กรรมที่ประสบจากหนักจะกลายเป็นเบา และที่สำคัญพระเครื่องของท่านสามารถช่วยป้องกันภูตผีปีศาจ คุณไสยทุกชนิดได้ด้วย รวมความแล้วดีครอบจักรวาล ด้วยเหตุนี้จึงมีผู้จำนวนมากเกิดกระแสความศรัทธาเลื่อมใสในการต้องการบูชาวัตถุมงคลเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ราคาการเช่าหาวัตถุมงคลของท่านสูงตามไปด้วย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่